ค่ะนี่นะคะ ลูกค้าอ่าเราจะมาจัดโปรโมชั่นด้ามพ่นยา สามจุดสาม เมตรนะคะ ด้ามรุ่นนี้นะนี่ดูอัตราการพ่นของน้ำนะเขาสามารถปรับพุ่งไกลได้แบบนี้เขาเรียกว่าพุ่งไกลนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าอยากได้ละอองฝอยนะ หรือละอองละเอียดนี่ ให้หมุนอย่างนี้เลยนี่เห็นไหมเขาจะเป็นละอองละเอียดนะ และที่สำคัญนะ หัวเป็นหัวทองเหลืองนะ ลูกค้า หัวตรงนี้นะเขาเป็นหัวทองเหลืองเขาสามารถนะลูกค้าอ่ายืดได้ สามจุดสาม เมตรเลยนี่ สามารถยืดได้เลย จะพ่นสูงแค่ไหนก็สามารถยืดได้เห็นไหม เราเปิดไปแล้วก็ยืดไปได้ สามารถเขาสามารถพ่นยอดสูงๆได้ อันนี้ร้านยังยืดไม่หมดนะลูกค้า สามารถเลือกระยะได้เลยค่ะว่าจะพ่นไกลพ่นสูงแค่ไหนจะพ่นแค่นี้ก็ได้นี่เห็นไหมเรายืดเนี่ยลูกค้าเรายืดพ่นถึงยอดต้นไม้แล้วค่ะ ได้แบบนี้เลย อ่าค่ะ ลูกค้าเรามาจัดโปรโมชั่นให้นะสำหรับด้ามยืด สามจุดสาม เมตรนะเราจัดโปรโมชั่นให้เหลืออยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเลย รุ่นนี้เขาเป็นด้ามอลูมิเนียมนะคะ ลูกค้าและแถมหัวพ่นยาทองเหลืองให้ด้วยแบบนี้เลยได้ไป ก็คือใช้งานได้เลยกับถังพ่นยาหรือว่ากระเป๋าหิ้วก็สามารถใช้ได้ค่ะ